สวัสดีพี่ๆ FC และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้คัดมาให้พี่ๆ4คู่เน้นๆนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ดีๆกันนะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม VIP เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้ไว้เป็นบอลเต็ง2บินสเต็ป1บินนะครับ บินแรกนะเป็นคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลในราคา 0.5-1 นะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะไปได้4-1นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับ ส่วนอีกหนึ่งบินนะครับเป็นคู่ระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเปิดบ้านเจอกับเฮาซิตี้นะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่ทีมเยือนอย่างเฮาซิตี้ในราคาเสมอนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเฮาซิตี้นะครับเอาชนะไปได้2-1นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับบินสเต็ป3 1บินที่ให้ไว้นะครับก็ยังทำผลงานให้พี่ๆภายในกลุ่มนะครับแต่ว่าโดนหารนะครับสำหรับบินสเต็ป3นะครับสรุปแล้วนะครับบิน VIP ที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน VIP นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมยังมีกิจกรรมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับคือแจก iPhone 15 Pro Max ให้พี่ๆ14 เครื่องนะครับแค่พี่ๆนะครับทำตามเงื่อนไขนะครับสมัครมาเป็นสมาชิกกับผมนะครับแค่1ใบแดงเท่านั้นนะครับพี่ๆก็จะได้ลุ้นรับ iPhone 15 ไปใช้กันฟรีๆเลยนะครับและ1ใบแดงของพี่ๆนะครับจะไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับเอาไปทำทุนต่อยอดกันในกลุ่มครอบครัวกันได้อีกนะครับและผมยังมีกิจกรรมภายในกลุ่มครอบครัวนะครับคือกิจกรรมประกันบินนะครับและกิจกรรมต่างๆอีกมากมายภายในกลุ่มนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับจะได้ตัวเน้นตัว V นะครับบอลชุดโครงการดีๆนะครับแถมผมยังดันบอลสดให้พี่ๆตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้คัดมาให้พี่ๆ4คู่เน้นๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านเจอกับคริสตัล พาเลซนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3นะครับ ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับแข่งไปแล้ว24นัดนะครับชนะ8เสมอ5แพ้11นะครับแต้มมี29แต้มอยู่อันดับที่18นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคริสตัล พาเลซนะครับแข่งไปแล้ว24นัดนะครับชนะ6เสมอ6แพ้12นะครับแต้มมี24แต้มอยู่อันดับที่15นะครับ ส่วนผลงานการพบกันใน5นัดหลังสุดนะครับเอเวอร์ตันนะครับเอาชนะคริสตัล พาเลซไปได้ถึง3นัดนะครับเสมอกันไป2นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับในศึก FA คัพนะครับที่เอเวอร์ตันนะเปิดบ้านเอาชนะคริสตัล พาเลซไปได้1-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเอเวอร์ตันนะครับทำเงินจากคริสตัล พาเลซไปได้ถึง4นัดเจ๊าไป1นัดนะครับจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเอเวอร์ตันกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป2-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเอเวอร์ตันนะครับทำเงินไป1นัดเสียไป2นัดเจ๊าไป2นัดนะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของคริสตัล พาเลซกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไป1แพ้ไป4นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับคริสตัล พาเลซนะครับออกไปเยือนไบรตันนะครับแพ้กับไบรตันไป4-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของคริสตัล พาเลซนะครับทำเงินจากคู่แข่งไปได้1นัดเสียไป3นัดเจ๊าไป1นัดนะครับจบเกมสูงไป4จบเกมต่ำไป1นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะเป็นฝ่ายต่อ 0.5-1 นะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้2-2.5 นะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 1.70 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 4.72 เท่านะครับ ส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับที่จะมาในระบบ 4-4-1-1 นะครับโกใช้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับส่วน4 back four ใช้เป็นนาธานแพทเทอร์สันนะครับเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับจาเรตเบดเวดนะครับวิตาลีมิโคเรนโกนะครับส่วน4กองกลางใช้เป็นแจ็คแฮร์ริสันนะครับอามาดูโอนาน่านะครับไฮดิซ่ากูเอเย่นะครับเดอะไวท์แม็กนิวนะครับส่วน1กลางรุกใช้เป็นเจมส์การ์เนอร์นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนอย่างคริสตัล พาเลซนะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกใช้เป็นดีนเฮเดอร์สันนะครับส่วน4 back four ใช้เป็นแดเนียลมุนยอสนะครับโยอาคิมแอนเดอร์เซนนะครับคริสโตเฟอร์ริชาร์ดนะครับไทลิกมิเชลนะครับส่วน3กองกลางใช้เป็นวิลฮิลนะครับอาดันวอตันนะครับเจมส์เฟอร์สันเลอมานะครับส่วน3กองหน้าใช้เป็นชองฟิลิปมาเตต้านะครับจอร์แดนอายิวนะครับเจฟฟี่ชูลุปนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับ rate นะครับเปิดมาเอียงซ้ายเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันอยู่พอสมควรเลยนะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์หนีตายที่กำลังเข้มข้นอยู่ตอนนี้นะครับทำให้พวกเขานะครับต้องเดินหน้าลุยเต็มที่นะครับแถมผลงานในรังของตัวเองนะครับถือว่าจัดจ้านอยู่นะครับด้วยการชนะ2จาก5หนท้ายในลีกนะครับและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับและยิงได้มากมายกว่า8ประตูเลยทีเดียวนะครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างคริสตัล พาเลซนะครับที่ไร้ชัยยาว6เกมเยือนลีกที่ผ่านมาเลยนะครับและแพ้ไปเหนาะๆ4ครั้งนะครับแถมโดนยิงไปถึง16ประตูนะครับดูทรงแล้วงานนี้นะครับคงเสร็จเจ้าถิ่นแน่นอนนะครับผมขอฟันธงนะครับให้เอเวอร์ตันนะครับชนะที่2-1นะครับไม่ก็3-1นะครับคู่ต่อไปนะเป็นศึกลาลีกาสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบานะครับเปิดบ้านเจอกับคิโรนานะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3นะครับตารางคะแนนของคู่นี้นับเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบานะครับแข่งไปแล้ว24นัดนะครับชนะ13เสมอ7แพ้4นะครับแต้มมี46แต้มอยู่อันดับที่5นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างคิโรนานะครับแข่งไปแล้ว24นัดนะครับชนะ17เสมอ5แพ้2นะครับแต้มมี56แต้มอยู่อันดับที่2นะครับ ส่วนผลงานการพบกันใน 5 นัดหลังสุดนะครับแอตเลติกบิลเบานะครับเอาชนะคิโรนาไปได้ 2 นัดนะครับเสมอกันไป 1 นัดนะครับแพ้กับคิโรนาไป 2 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเสมอกันไป1-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแอตเลติกบิลเบานะครับทำเงินจากคิโรนาไปได้ 3 นัดเสียไป 2 นัดนะครับจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 นะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของแอตเลติกบิลเบากันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับแอตเลติกบิลเบานะเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาไปได้4-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของแอตเลติกบิลเบานะครับทำเงินไป 3 นัดเสียไป 1 นัดเจ๊าไป 1 นัดนะครับจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 นะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของคิโรนากันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับคิโรนานะครับออกไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับแพ้กับเรอัลมาดริดไป4-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของคิโรนานะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 3 นัดนะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบิลเบานะเป็นฝ่ายต่อ 0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 1.94 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 3.55 เท่านะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบานะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโกใช้เป็นอูไนซิมอนนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นออสการ์เดอมาโกสนะครับเลยายอาบาเลสนะครับไอตอปาเรเดสนะครับยูริบาราซิเย่นะครับส่วน2กลางรับจะใช้เป็นกาลาเลต้านะครับกับเบนยัดปาดอสนะครับส่วน3กลางรุกใช้เป็นอิยากิวิลเลียมนะครับอูไนโกเมสนะครับอเล็กเบเลกูเอนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นอาเซียบียาลีเบนะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนคิโรนานะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกใช้เป็นเปาโลกัสซานิก้านะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นอาร์นาวมาติเนสนะครับเอริกาเซียนะครับดาริบินนะครับมิเกลกูเตเรสนะครับส่วน3กองกลางใช้เป็นอเล็กกาเซียนะครับยังเกลเอเรล่านะครับวิกตอร์ซิกันคอฟนะครับส่วน3กองหน้าใช้เป็นซาบิโอนะครับคริสเตียนปอตูนะครับอีบันมาตินนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับแอตเลติกบิลเบานะภาพรวมดูแผ่วไปนะครับหลังจากชนะได้2จาก5เกมหลังนะครับทว่าพ่ายนัดเดียวในรอบ5นัดที่ผ่านมาเช่นกันนะครับอีกทั้งสถิติในบ้านนับมีทีเด็ดด้วยการฟาดชัยนะครับต่อเนื่องมา5แมตช์ติดนะครับกดไป13ประตูนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างคิโรนานะฟอร์มตกต่อเนื่องนะครับเมื่อเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับในรอบ2เกมที่ผ่านมานะครับ3นัดยิงไม่ได้ด้วยซ้ำนับ จากเมื่อก่อนนะครับที่มีเกมรุกเป็นจุดขายนะครับและเข้าวินนอกบ้านได้แค่หนเดียวตลอด4ทริปหลังสุดนะครับแสดงให้เห็นว่าทีมเล็กนะครับที่กำลังนะครับค่อนข้างเร่งเครื่องนะส่วนผลกับเกมทีนะครับดังนั้นนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ทีมเยือนนะครับจะหลุดยาวนะครับยิ่งตอนนี้นะครับออกมาเยือนบิลเบานะครับซึ่งเกมในรังดุดันมากๆนะครับมองแล้วนะครับก็คิโรน่านะครับก็น่าจะรอดยากนะครับวันนี้ผมขอฟันธงนะครับให้แอตเลติกบิลเบานะครับชนะที่2-1นะครับคู่ต่อไปนะเป็นศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างโมไลเลนเซ่นะครับเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 3:15 นะครับ ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านโมไลเลนเซ่นะครับแข่งไปแล้ว 21 นัดนะครับชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 6 นะครับแต้มมี 35 แต้มอยู่อันดับที่ 6 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่าง สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับแข่งไปแล้ว 20 นัดนะครับชนะ 17 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับแต้มมี 52 แต้มอยู่อันดับที่ 2 นะครับส่วนผลงานการพบกันใน 5 นัดหลังสุดนะครับโมไลเลนเซ่นะครับไม่เคยเอาชนะ สปอร์ติ้ง ลิสบอนได้เลยนะครับเสมอกันไป 1 นัดแพ้ให้กับ สปอร์ติ้ง ลิสบอนไป 4 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะเป็น สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะที่เปิดบ้านเอาชนะโมไลเลนเซ่ไปได้ถึง 3-0 นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโมไลเลนเซ่นะครับทำเงินจาก สปอร์ติ้ง ลิสบอนไปได้ 3 นัดเสียไป 2 นัดนะครับจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 3 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของโมไลเลนเซ่กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโมไลเลนเซ่นะครับเปิดบ้านเอาชนะ GD ชาเวสไปได้1-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่เล่นและบ้านของโมไลเลนเซ่นะครับทำเงินไป 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะ สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับออกไปเยือนยังบอยนะครับในศึกยูโรปาลีกนะครับเอาชนะยังบอยได้3-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดนะครับที่ออกไปเยือนคู่แข่งของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับทำเงินไป 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 2 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือน สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะเป็นฝ่ายต่อ 1-1.5 นะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 7.96 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 1.35 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับบอกเลยว่าทีมเยือนอย่าง สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับกำลังต้องการ 3 คะแนนนะเพื่อทวงบัลลังก์จ่าฝูงคืนจากเบนฟิก้านะครับและหนีปอร์โต้นะครับที่กำลังไล่จี้มาเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นไม่แปลกนะที่พวกเขานับจะฟอร์มโหดนะครับเก็บชัยชนะได้ 7 เกมลีกที่ผ่านมาเลยนะครับและยิงได้มากมายกว่า 30 ประตูเลยทีเดียวนับเรียกว่าเครื่องจักรสังหารโหดๆดีๆนี่เองนะครับจริงอยู่นะครับที่โมไรเลนเซ่นับจากค่อนข้างนับผลงานดีในฐานะเจ้าบ้านด้วยกันนะครับด้วยมาตรฐานของทีมตอนนี้นับและศักยภาพของขุมกำลังนับรวมไปถึงฟอร์มนับที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้นับดูทรงแล้วนับน่าจะต้านทานความเกรี้ยวกราดของคู่แข่งไม่ไหวนะครับแถมเจอกันหนล่าสุดนับโดนกดไป 3 ประตูนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมนับฟันธงให้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับชนะที่3-1นะครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างเบซิคตัสนะครับเปิดบ้านเจอกับคอนยาสปอร์นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเบซิคตัสนะครับแข่งไปแล้ว 25 นัดนะครับชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 9 นะครับแต้มมี 40 แต้มอยู่อันดับที่ 3 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคอนยาสปอร์นะครับแข่งไปแล้ว 25 นัดนะครับชนะ 5 เสมอ 10 แพ้ 10 นะครับแต้มมี 25 แต้มอยู่อันดับที่ 19 นะครับ ส่วนผลงานการพบกันใน 5 นัดหลังสุดนะครับเบซิตัสนะครับเอาชนะคอนยาสปอร์ไปได้ 2 นัดเสมอกันไป 2 นัดนะครับแพ้กับคอนยาสปอร์ไป 1 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะเป็นเบซิตัสนะครับที่ออกไปเยือนคอนยาสปอร์นะครับเอาชนะคอนยาสปอร์ได้2-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเบซิตัสนะครับทำเงินจากคอนยาสปอร์ไปได้ 2 นัดเสียไป 3 นัดนะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเบซิตัสกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเบซิตัสนะครับเปิดบ้านเจอกับแท็บซอนสปอร์นะครับเอาชนะแท็บซอนสปอร์ไปได้2-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเบซิตัสนะครับทำเงินไป 3 นัดเสียไป 2 นัดนะครับจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของคอนยาสปอร์กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไป 4 แพ้ไป 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับคอนยาสปอร์นะครับออกไปเยือนชีวาสปอร์นะครับเสมอกันไป0-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของคอนยาสปอร์นะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 2 นัดเจ้าไป 1 นัดนะครับจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 4 นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเบซิตัสนะครับเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 1.52 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 5.74 เท่านะครับ มาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นเบซิตัสนะครับผลงานในบ้านช่วงหลังดีขึ้นนะเพราะไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดต่อกันนะครับแมตช์นี้นะครับเตรียมเปิดรังนะครับต้อนรับการมาเยือนของคอนยาสปอร์นะครับทีมรองบ๊วยของตารางที่ผลงานนอกบ้านเลวร้ายนะครับไม่ชนะใครมา 11 นัดติดต่อกันนะครับเลยราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกนะครับแนะนำนะครับอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะเบซิตัสนะครับได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้านนะครับผลงานช่วงหลังพวกเขานะก็ถือว่าทำได้ดีอีกด้วยนะครับแถมสถิติการเจอกันนัดแรกในฤดูกาลนะครับก็เป็นฝ่ายนะครับของเบซิตัสนะครับที่บุกไปอัดคอนยาสปอร์ได้ถึงบ้าน2-0อีกด้วยนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของเบซิตัสนะครับเชื่อว่าพวกเขานับจะย้ำแค้นเอาชนะคอนยาสปอร์ได้อีกครั้งแน่นอนนะครับวันนี้นะผมขอฟันธงนะครับให้เบซิตัสนะครับชนะที่3-1นะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆ4คู่เน้นๆนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ